อปริหานิยธรรม ธรรมที่เจริญอย่างเดียว ไม่มีเสื่อม ตีไม่แตก จงยังประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ยาวให้เป็น เย็นเรื่อยไป ไขความจริงออกมาให้มากๆหมดๆ ช่วยกันไขความจริงออกมา แล้วชัยชนะและความอยู่เย็นเป็นสุขจะเป็นของคนดี ความอยู่เย็นเป็นสุขของคนดีของพุทธะ จะเกิดขึ้นมั่นคงยั่งยืน เมื่อทำคุณสมบัติเหมือนกับทะเลไม่เก็บศพ ทะเลจะซัดศพออกจากทะเลขึ้นฝั่ง ทะเลไม่เก็บศพไว้ฉันใด หมู่มวลคนดีก็จะไม่เก็บคนชั่วไว้ฉันนั้นเหมือนกัน ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลาย คนดีย่อมหลั่งไหลหาคนดี คนชั่วเขาก็ไปรวมกับคนชั่ว ผู้ที่มีปัญญาต้องรู้ว่ากาละไหนควรทำอะไร เราไม่ต้องไปริษยาคนชั่ว คนที่เก่งทำชั่วคือคนโง่ เขาโง่สร้างวิบากร้ายมาทำลายชีวิตตัวเอง คนโง่เป็นคนน่าสงสาร เราจะทำดีหรือทำชั่วก็ตาม มันจะส่งผลในวินาทีที่ทำนั้นส่วนหนึ่ง แล้วก็ช่วงเวลาต่อไปส่วนหนึ่ง ชาติต่อๆไปอีกส่วนหนึ่ง ภารกิจที่เป็นบุญกุศลที่สุดตอนนี้คือ การกอบกู้ระบบยุติธรรมของเรา การทำดีครั้งนี้หรือครั้งใดๆก็ตาม ไม่มีวันสูญเปล่า เป็นประโยชน์ต่อทั้งคนดี เป็นประโยชน์ต่อทั้งคนชั่ว คนดีก็จะดียิ่งขึ้นไป อยู่เย็นเป็นสุขขึ้นไป คนชั่วถึงเวลาหนึ่งก็จะกลับใจมาทำดี แล้วก็เป็นคนดีในที่สุด สิ่งใดมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นมีการดับไปเป็นธรรมดา ถ้าเรายืนหยัดทำดีไปเรื่อยๆ สานพลังกันไปเรื่อยๆ จะเป็นพลังสันนิธานเหนี่ยวนำให้คนอื่นทำดี